เหลือใจเพิ่นนะ แน่ใจว่าไปรับปริญญาหรือไปแห่ขันหมากแล้วตอนนี้
ไปไหนครับนี่
รับปริญญาครับ
แล้วนึกว่าไปแห่ขันหมาก
ไปแห่ขันหมากคนเดินนำ
เอ้ยเถ่าแก่กับมาพร้อมแล้วมื้อนี้
แล้ว
เปิดประตู ให้ลูกแล้วเนาะถือ ยายแม่ถือทำไม
ถือไม่ได้บังมัน เอาลงมาอีก อ่านชอบ โอ้ยร้อน
ขยับขยับไปอีกขยับ
แดดกำลังดีเลยเว้ย เครียดเพราะว่าถ่ายรูปแต่ละคน
ยิ้มหน่อยดิ
โอ้ย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
หนึ่งสองสาม
อ้าวพี่ถ่ายหน่อย
แม่ก็พากันเข้าไป
เข้าไปทำไมมาถ่ายรูปถ่ายรูป
เข้าไปเดินถ่ายรูปข้างในเหรอวะ
เออเดี๋ยวค่อยถ่ายข้างใน
หนึ่งสอง เอาอีกเอาอีก หนึ่งสองสาม
พี่เข้าไป
มาเป็นลมแล้ว
One two
เดี๋ยวคืนนี้ ได้เลย เอ๊ะแต่
เดี๋ยว
จัดในเว็บไซต์ก็ได้
One two เดี๋ยวนั่นแหละยืนนั่นกัน สามสี่ เดี๋ยว สามสี่เอาพี่มา
ตุ๊กสวัสดีครับ
น้องอดามมาถ่ายรูปก่อนแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวผมไปทำไอ้นี่ก่อนพี่ทำเรื่องแป๊บหนึ่ง
ทำเรื่องอะไรอีกอะ
บัตรผมหายไงผมโดนขโมยบัตร
ถามจริงมีการขโมยด้วยเหรอ
มันไม่ได้ขโมยบัตรขโมยอย่างอื่นไงบัตรไปด้วย
แฟนอาจารย์คนไหน อ้าวสวัสดีค่ะ
อันนี้กิ๊ก เดี๋ยวมาพี่
น้องมุกก็อยู่ข้างในใช่ป่ะ
มาด้วยกันนั่นแหละ
บัณฑิตสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ บัณฑิตที่จะเข้ารับ พระราชทานปริญญาบัตรในภาคบ่ายนะครับบัณฑิตจะต้องไปเข้าแถวบริเวณใต้อาคารการ3เพื่อตรวจเครื่องแต่งกายของบัณฑิตให้ถูกต้องตามระเบียบที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะครับขอให้บัณฑิตไปเข้าแถวในเวลา 12:30 น. ก่อนที่บัณฑิตจะไปเข้าแถวเพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในภาคบ่ายขอให้บัณฑิตรับประทานอาหารกลางวันจัดการธุระส่วนตัวต่างๆให้เรียบร้อยนะครับเนื่องจากระยะเวลา ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนำติดตัวไปในการเข้าแถวเพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับใช้เพียงบัตรฝึกซ้อมสีเหลืองใบเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้บัตรเข้าแถวเวลา 12:30 น.
ลุงมีล่ะ ชูชื่อ
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับผู้เข้าร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2553 ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันแรกในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับบัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรโดยบัณฑิตในรอบเช้าที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับจะเป็นบัณฑิตจากสาขาวิชาศึกษาศาสตร์และบัณฑิตจากสาขาวิชาศิลปศาสตร์มีจำนวนทั้งสิ้น 1,066 คนนะครับ ส่วนบัณฑิตในภาคบ่ายนะครับการกระจายเสียงประชาสัมพันธ์จำเป็นจะต้องมีการงดประชาสัมพันธ์ในช่วงพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับเพราะฉะนั้นบัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในภาคบ่ายในเวลา 12:30 น.นะครับขอให้บัณฑิตไปเข้าแถว บริเวณใต้
เร็วๆเพิ่นขาคิวเร็วเร็วเร็ว
ซึ่งเป็นจุดที่บัณฑิตรายงานตัว ในวันที่บัณฑิตเข้ารับการฝึกซ้อมใหญ่นะครับ ทางมหาวิทยาลัยจะไม่มีจุดรับฝากสิ่งของมีค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ
One two three
ก่อนที่จะไปเข้าแถวฝากไว้กับญาติบัณฑิตทั้งหมดนะครับ
ตามมา
ซ้อมไปซ้อมไปเพื่อจะฟ้อง
ไอ้หมูเนี่ยมันดิกซี่มันต้องเปล่า
1 2 3อีกรูปหนึ่ง
แม่นสิคือเจ้าของอยู่หน้านอนอยู่เฮือนบ่ได้ คนเขาคิว
เอาไป ใจคิวขา
แล้ว
พูดบนเด่นๆนะ
มา
นั่น
เอามุมไหนอ่ะ ขออนุญาต ญาติหลาย
มาแล้ว
มาแล้วก็ลุงมาแล้วผม
ไปไหมไปไหม
1 2อีกรูปหนึ่ง 1
ไป อยู่ข้างๆเลย
นะเดี๋ยวไทย เอานั่นพี่วิเอามาพี่วิมาก่อน
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยบ่ต้องท้าบ่ต้องบอก
ไปเลยไปก่อน
เข้าไปน่ะผู้เสียสองเขา
ผู้เสีย
จังไดจังบ่ไปน้ำหมูน้ำตอก
ไปห้องน้ำก็ไม่บอกใคร
โอ้เพื่อนสิหมอบอันนี้
ขี้จะแตกอยู่แล้วบอกเลย
พูด เรามีของดีด้วยเราสิบ่เงิน ไปเข้าไป
ต่อไปอีกกัน
เข้าไปก่อน
ไปอย่าไป
อยู่นั่นแหละบ่ต้องมาน่ะอยู่หันออกมาหยัง
ฝากน้ำแน่
มันไว้ได้ด้วย ใส่ได้อยู่แน่นอน โอ้โหพอดีเลยจับใส่เลย อันนี้ครอบครัวที่ทับไทยมอบให้
หนึ่งสอง
โชว์โชว์โชว์
เดี๋ยวเด้อ
อันนี้เอามา
ที่มอบสิยังก็บ่บอกหมู่บอกพวกมันฮู้ได้ภาพ
หาไม่ได้คิดดู โอ้ยหลานไผ่เอาไว้ก่อน
เดี๋ยว โอ้ยจะเป็นซ่าสร้างปฏิขึ้นอีกลูกต่อไป
ร้านไผ่ร้านไผ่กับที่หลัง
อยู่หันละอย่าออกมาผู้มีหน้าที่ยื่นไป
อันนั้นลำมายืนเห็นไหม
ไปน้องครับ
เอาให้แม่เขามานั่งไว้เถอะแม่กับแม่เขามานั่ง
แม่เขามาเข้าไปดู
หลายอันแท้เว้ย
โอ้ยได้บ่นี่
มันไหนไหมนั่นโอ้ตาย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  อันหนึ่งสองสามอีกนะคะ หลายอัน
ได้ก็บ่ได้มันบ่เมื่อ
หนึ่งสองสาม
อยากได้
ได้แล้วก็บ่ได้
เออบ่ได้ก็บ่ได้
ได้ได้ไปแล้วก็แล้ว
อันหนึ่งสองสาม
เอาแบบยกนิ้วโป้ นิ้วโป้นิ้วโป้นิ้วโป้
นายแน่มาก
นิ้วโป้
นายแน่มาก
ขอนิ้วโป้ขอนิ้วโป้
นายเนี่ยมาก
อันหนึ่งสองสามยกไว้ยกไว้ ยกไว้ยกไว้มันหลายกล้อง หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวน้อง
อ่ะชี้มาทางไอ้แม็กชี้มาทางไอ้แม็กคนเดียวชี้ทางแม็กคนเดียวเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ หนึ่งสองสาม
ต้องมีลูกเล่น
มีอื่นอีกไหมอ่ะร้อนมากเลยตอนนี้
มากเลย หอพระแก้วหอพระแก้ว
พ่อถ่ายไปจากนี่ สงสัยมันอยาก
น้องไหนน้อง นะ แม่
ไปเลยครับไปเลย
เป็นตั้งเวลาไว้
เดี๋ยวเขาเพิ่งก็มาจองที่นะ ต้นมาจองที่เดี๋ยวเขามากันเอง
จบอะไรมันจะลางานหรอ
ของเพื่อน
ราคาเราไม่รู้อยู่ไหน
หาไม่เจอ
นี่แค่นี้ ไปนั่งก่อน ไปนั่ง
มา
อุ้ย
ตีอ้อมไปนี้ ให้ตีถ่ายคนเดียว ไม่ ทำใบพัดมันหมุน ให้ตีไปถ่ายถ่ายข้างใบพัด ตีดูดิ ทำอย่างนี้
หาย
หาย จักรยานคู่
ยังไงเลย ยัง ได้ป่ะ โน่ไม่ทัน เพราะแบบเห็น ไม่เห็นมีพวกนั้นเลยพี่อ่ะเห็นไม่กี่คนเองเนาะที่มารับ การรับถ่ายนี่
นี่เดี๋ยวนะ
ผ่านเดียว
มีคนลุกให้นั่งไม่รู้จะดีใจหรือจะโกรธดี ไม่ให้ท้องนะแค่หลง
ไปไม่ต้องไปสนใจ ใครไม่มาก็คือไม่มา เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มีช่างใหญ่ ครับกำลังงาน มากี่วันนะ
อะไรอ่ะ
อยู่ในนิคมไม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากถ่ายช่างภาพเลย ช่างภาพนั่งอ่ะ ใช่ไหมพ่อ
เจ๋วจริงๆยังภาพ
แล้วต้องไปกี่วันเนี่ยต้องกลับเลยไหมเนี่ย โอเค
เดี๋ยวพี่ไปทำต่อ พี่ขออย่างนี้หน่อยเอานิ้วมาชนหน้ากล้องหน่อย
เอาฟังผมน้ำแน่
หน้ากล้องเลย
แดด
ยิ้มหน่อยดิดู
ดอกไม้เขาไม่เอาเข้ามา
กว้างเยอะๆฉากกว้าง หัวรอยังร้านถ่ายรูปไปนะ วัน
ใจ
พรุ่งนี้สอบ
1 2 1 2เฮ้ยไม่หาแสง ความสว่าง
โอ้ยเรียกของเหลา
เอาแม่เข้าไปนะ เสน่ห์ของปริญญาก็ตรงที่มีคนถ่ายรูปคนอื่นมาถ่ายรูปด้วย เสน่ห์ตรงว่าทุกคนก็ถ่ายแล้วก็ได้เห็นคนอื่นด้วยเสน่ห์ของปริญญา
1 2 1 2สว่างดีอันนี้
ข้างเดียวข้างเดียวข้างขวา
1 2 1 2 3
ถ่ายคือ คิดไม่ออกเลยตอนนี้จะเอาถ่ายไหน
11 นาฬิกาไปเข้าแถว รายงานตัวได้แล้วมั้งเนี่ย
11 นาฬิกาตรง
สงสัยแกจะแจกรอบเดียวเลยเนี่ย แน่ๆเลยเนี่ย
มันเปลี่ยนไปได้หมดยังวะ
บอกแล้ว
กี่โมงแล้วเนี่ย
อีก5 นาที 11 โมง
เดี๋ยวมากันไป
ไอ้ถอดแหวนไว้กับแม่แม็ก
ถอดแหวน
ไม่เอาเข้า
เออจะอยู่ตรงนี้แหละร่มโพตรงนี้
ถอดเครื่องประดับออกด้วย
ให้แม่
หาก็จะให้แม่อย่างเรา ของรับขวัญ
นี่ก็ให้แม่แต่
อย่าง
พูดเอาเด้อแล้วแต่เด้อให้ไปแล้วแล้วแต่จะให้หรือเปล่าแล้วแต่เอาเด้อ
ฝากแม่ไว้ว่าแม่จะเอามันให้เวลา
ตอนแรกว่าโอ๊ยมันอ้วนมันจะใส่ได้ไหมว่าจะซื้อใส่นิ้วก้อยให้มันบอก
มันคนหน่อยทายเว้ยดืดอยู่ปะยังเอ้า
นั่นเรานี่โอ้น้ำอย่างแรงเลย หนึ่งสองสาม
ให้เห็นยอด
หนึ่งสองสาม
ไปหมอกระพุ่ม สาร
ไปไม่มีบัณฑิตเราก็บัณฑิต
ไปเข้าแถว ได้แล้วนะครับ ปฏิบัติการปฏิบัติในภาคบ่ายนะครับ ไปเข้าแถว
11 นาฬิกาตรงเด้อภาคบ่าย
นะครับ และเนื่องจากขณะนี้ใกล้ ที่จะเข้าสู่พิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในวันแรกนะครับ งานประชาสัมพันธ์ของรถกระจายเสียงตลอดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับขอบคุณครับ
นี่ก็สวยนะแม่ถ่ายยัง บ้านมันถ่าย
ขึ้นจักรยานขึ้นจักรยาน
น้ำปั่นเร็ว
ปั่นไหมปั่นได้ไหนก็ได้มัน
อยู่บ้านอยู่บ้าน เป็นมาสองเดียว
ทิ้งไม่ใช่ไหนตั้งแต่เดียวเลย
เพิ่งจะรับเช้าเมื่อเช้า เตี่ย
โอ้ไอ้ร้องไอ้ร้อง ไอ้ร้องเรือตัวเออ
เยอะๆเลยมาอีกคนลูกเพราะว่ามันกว่าจะต่อ กว่าจะต่อคิวได้
เอาลูกนั่งกิน โอ้ยหมวกลูกนะ แล้วก็หน้ากว้าง
เดี๋ยวไม่ได้ทันทำอะไรอุ้ยของจริงเนี่ย
ลูกลูกยิ้ม1 2 3 1 2 3รูปอีกรูปหนึ่ง ยิ้มยิ้ม1 2 3
มาแล้วมาแล้ว
ลูกนึงนะ นิ้วโป้งเลย นิ้วโป้งมาข้างหน้าเลยนี่บัณฑิตเราสุดยอดไปเลย
ลองใส่เล่มใบปริญญาเลยค่ะ
ไอ้ดำ เขียน
เป็นไอ้ดำเลย
เออก่อนเลยหน้าเป็นไอ้
จะรับยัง ค่อยๆทยอยขึ้นไปรับทีละคนทีละคน
เดี๋ยวลงไปนะเบ๊บ ทิ้งขยะ
แล้วไปอยู่แข่งไทยมั้ยล่ะแข่งไทยอ่ะ จองวิวอ่ะ ไปใกล้ๆบอลได้ใกล้ๆบอลหน่อย เข้าก่อน จะได้ดูกล้องไหนเจอเรื่องอยู่
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ใกล้กล้องไหน ไม่ใกล้ เดินไปยืนใกล้กล้องอ่ะ ดูที่ตัวเองจะเข้ากันหรือเปล่าคนเนี้ย เข้าไหมเข้าไปชิดไหนเข้าไปชิดไหน นั่นแหละ เนี่ยครอบครัวเลยทีนี้
แดดเดียว
โอ้โห
ใส่เล่มไหมคะ
แกไม่ชอบถ่ายรูป
ไม่อยู่รอ
อะไรนี่ลมอ่ะนี่เขาถ่ายรูปกัน
ไม่ต้องเข้าไปแล้วนะ